เรื่องราวหลอนๆกันบ้างนะ เป็นเรื่องราวของการบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องใหม่ค่ะคุณผู้ชมขามูลูหน้าครูนะฮะงานนี้ค่ะน้องขวัญอุษามณีรวมไปถึงทีมงานนะฮะบริษัทดังนะฮะทาจันทาราหนึ่งหกแปดจำกัดค่ะนำทีมโดยนะฮะผู้จัดคนเก่งอย่างคุณบุ๊คปริญญาเนี่ยมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยรวมด้วยค่ะผู้บริหารคนเก่งนะฮะจากจีนนั่นคือคุณมิสเตอร์หลิวนะฮะงานนี้นางเอกอย่างคุณขวัญอุษามณีค่ะร่วมงานแถลงข่าวด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คือจากที่พี่เนี่ยได้ไปศึกษาประวัติเกี่ยวกับ หนังหน้าครูหนังหน้าครูนะครับ ที่ของคุณจิวจักรพงศ์แล้วได้ไปกราบไหว้แล้วเรารู้สึกว่าเราศรัทธาแล้วเราอยาก คือตอนที่เราไปนั่งสมาธิที่นั่นน่ะ เราสัมผัสได้ว่าท่านน่ะไม่อยากคือไม่อยากอยู่ในกล่องสมัยก่อนนะท่านอยู่ในกล่องในลังนะฮะแล้วคุณจิวก็เอาขึ้นมาบูชา เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยรู้จักหน้าครูทั้งทั้งร้อยแปดหน้าตอนเนี้ยให้มากยิ่งขึ้น โดยโดยอาชีพตัวเองเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์เราเอ๊ะเราจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนั่งคุยปรึกษาคุณจิวจักรพงศ์ว่าเอ้ยถ้าเราจะทำหนังขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะบูชาครูเนี่ย ให้คนรู้จักครูมากขึ้นเนี่ยจะเป็นไปได้ไหม ก็ฝ่าฟันมาเกือบสองปีกว่าจะมีวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างลำบากเจอบททดสอบค่อนข้างเยอะ แต่ณวันนี้ก็สำเร็จจนจนจนถึงวันบวงสรวงนี้แล้วฮะ
ค่ะก็ดีใจที่เราได้ก้าวไปอีกอีกขั้นหนึ่งนะคะเพราะว่าอย่างขวัญเราอยู่ในวงการนักแสดงมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะโดยโดยส่วนตัวเราก็เอ่อมีครูบาอาจารย์หลากหลายแขนงหลากหลายศาสตร์ค่ะแล้วก็พอมาเป็นหนังหน้าครูเนี่ยก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่มันเป็นเรื่องใหม่ที่ที่ขวัญไม่เคยทราบมาก่อนแต่พอเราได้มาทราบจากเอ่อจากพี่บรูคจากพี่จิวอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆศึกษามาเรื่อยๆแล้วเราก็ศรัทธาค่ะแล้วเราก็ยินดีที่ตอนนี้เราทำหน้าที่คือไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วแต่ว่าทำหน้าที่เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่เราจะถ่ายทอดเรื่องราวของครูออกมาให้ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ให้ครูมีตัวตนแล้วก็ให้ทุกคนได้เคารพกราบไหว้ค่ะ
เปิดกล้องเลยครับ ก็สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มดำเนินการแล้วเปิดกล้องถ่ายทำจนจนจบเลย ก็มีความคาดหวังพอสมควร แต่ก็ไม่ได้หวังว่าเออจะต้องไปเท่ากับเออเรื่องอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คืออันดับแรกเลยคือเราตั้งใจทำเพื่อครู เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ทำแล้วเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้วสำหรับเรานะครับ ส่วนจะต่อยอดไปสำเร็จขนาดไหนนั่นก็เป็นเรื่องดวงด้วยเนาะเป็นเรื่องของหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ย แต่ณตอนนี้ก็ก็ภูมิใจที่ได้ทำให้ครูแล้ว
ฝากติดตามด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับภาพยนตร์เรื่องนี้มูลูหน้าครูนะฮะเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่จะนำให้ภาพยนตร์ไทยโด่งดังไกลไปทั่วโลกอย่างแน่นอนฝากติดตามภาพยนตร์ด้วยค่ะ